ผู้หญิงคนเดียวก็เที่ยวได้ หลายคนมีคำถามว่าเที่ยวคนเดียว เที่ยวยังไง เป็นผู้หญิงเที่ยวคนเดียวพ่อแม่ไม่ว่าหรอ ก่อนอื่นเลยแอดขอบอกว่าหลายคนมีพื้นฐานครอบครัวไม่เหมือนกัน มีทั้งครอบครัวที่เข้าใจและไม่เข้าใจ ครอบครัวของแอดเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ครอบครัวที่ไม่เข้าใจ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ครอบครัวแอดจะมีภาพแอดในหัวว่าทำอะไรไม่เป็น อยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ ชอบคิดว่าถ้านอนคนเดียวจะมีคนยืนอยู่ปลายเตียง อ้าว แล้วแอดจะเที่ยวคนเดียวได้ยังไง เพราะปัจจุบันก็นอนกับพ่อแม่ อยู่หอก็มี mate อยู่ด้วยตลอด ถ้าวันไหน mate ไปเที่ยวกลับช้าก็จะนั่งรอยันเช้า เพราะกลัวผีเหมือนคนโรคจิต แอดออกตัวก่อนเลยนะคะ ว่าเทคนิคของแต่ละคนไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องที่ต้องโกหก แต่สำหรับตัวแอดตอนนั้นคือ อยากไปแล้วต้องไปให้ได้ จุดพลิกก็คือ นัดกับเพื่อนแล้ว จองทุกอย่าง สรุปเพื่อนไปไม่ได้ แล้วต้องทิ้งตั๋ว ทิ้งโรงแรม ทิ้งทุกอย่าง เพราะไปคนเดียวไม่ได้ไง แอดก็เกิดคำถามกับตัวเอง เฮ้ยทำไมชีวิตเราต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นตลอดเวลา เกิดมาก็มาคนเดียวทำไมตอนเที่ยวจะไปคนเดียวไม่ได้ แอดเลยลองเสี่ยงที่จะเที่ยวคนเดียวดูสักครั้ง จากผู้หญิงที่ไม่ชอบไปไหนมาไหนคนเดียว นอนคนเดียวไม่ได้ เพราะกลัวผีหนักมาก แต่เพราะตอนนั้นในหัวมีแต่โลกที่ไม่เคยเห็นรออยู่ ต้องออกไปให้ได้ เลยต้องบอกพ่อแม่ไปว่าไปกับเพื่อนนะ ไม่ได้ไปคนเดียว ทั้งที่ความจริงแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องหรอกค่ะ ทั้งในเรื่องของความปลอดภัย แต่ตอนนั้นก็แค่คิดว่าบอกแล้วไม่ได้ไปแน่ๆ ขอบอกไม่หมด ที่บอกว่าไปกับเพื่อนก็ไม่ได้โกหกซะทีเดียว เพราะไปทุกที่ได้เพื่อนใหม่ตลอดเลย นี่ถือว่าเป็นการบินออกนอกประเทศคนเดียวครั้งแรก ในใจก็กลัวนะ ไม่ใช่ไม่กลัว แต่รู้สึกว่าความอยากมันมากกว่าความกลัว แอดคิดเสมอว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัย 100% เวลาไปเที่ยวจึงค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวมาก เพราะถ้าเกิดอะไรกับเรา นอกจากเราแล้วพ่อแม่คนรอบข้างก็เสียใจ แต่ก็ไม่อยากให้ปัจจัยเรื่องนี้ทำให้เราจิตตกเกินไป เลยเที่ยวที่สุ่มเสี่ยงน้อย ไม่เที่ยวกลางคืนคนเดียว พกสเปรย์เครื่องส่งเสียงไว้กับตัว เผื่อฉุกเฉิน แอดระวังแต่ไม่ถึงขนาดระแวงจนจิตตกมากเกินไปนะคะ เมื่อใจพร้อม โอกาสพร้อม โลกการผจญภัยของแอดจึงเริ่มขึ้น แอดใช้เวลา 2 เดือนในครั้งแรก ลองจากไทยไปจีน จากกวางโจว หางโจว ซูโจว เซี่ยงไฮ้ ไปต่อคันไซ เที่ยวทั้งแถบ พวกโอซาก้า นารา เกียวโต โกเบ วากายาม่า โคยาซาน กลับมาเที่ยวเล่นที่ฮ่องกง แล้วถึงกลับไทย เรียกได้ว่าเป็นทริปเปลี่ยนชีวิตเลยทีเดียว เพราะหลังจากกลับมาแอดเลือกที่จะเล่าให้ที่บ้านฟัง ตอนแรกก็โดนบ่นจนหูชา แต่หลังจากนั้นเขาก็มองเราในมุมที่เปลี่ยนไป สามารถขอไปไหนมาไหนได้ง่ายขึ้น เพราะเขาเห็นแล้วว่าเด็กตัวน้อยๆที่หลายคนมองว่าทำอะไรไม่เป็น เอาตัวรอดได้ แม้จะไปอยู่ที่ที่พูดภาษานั้นไม่ได้ก็ตาม หลายคนมองว่าแป๊บเดียวเอง แต่ในตอนนั้นผู้หญิงบอบบางคนหนึ่งที่ไม่เคยทำอะไรด้วยตัวเอง มันท้าทาย ตื่นเต้น วิตกกังวล มาหมดเลยค่ะ นึกถึงคนที่ไม่เคยไปเที่ยว ไม่เคยออกนอกประเทศแบบคนเดียว แค่จัดกระเป๋าก็ตื่นเต้น จะลืมอะไรหรือเปล่า ของที่เตรียมจะพอไหม ไปถึงมันจะมีขายไหม อุ้ย แค่ตอนเริ่มต้นจัดกระเป๋าก็บันเทิงแล้ว ใส่ไปใส่มาได้เป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่1ใบ เป๋าใบเล็ก1ใบ เป๋าสะพายข้าง1ใบ ใช่ แอดน่ะเป็นสาย backpack กระเป๋าลาก ลำบากได้นะ แต่ชุดต้องเป๊ะค่ะ ด้วยความที่เป็นคนขี้ลืมต้องเช็คแล้วเช็คอีกว่าเอาของสำคัญมาครบไหม ในกระเป๋าสะพายใบเล็กแอดมีพาสปอร์ต หลายคนบอกว่าจะเตือนทำไม ไปเที่ยวก็ต้องมีพาสปอร์ตสิ แต่ว่าบางทีด้วยความตื่นเต้น หยิบเข้าออกเผลอวางไว้ ถ้าต้องกลับไปเอาเนี่ย ตกเครื่องกันเลยนะจ๊ะ เคยแค่เกือบๆ แล้วก็ไม่อยากมีประสบการณ์ด้านนี้ แนะนำให้ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปพาสปอร์ต วีซ่า บัตรประชาชน ตั๋วเครื่องบิน แล้วส่งเข้าอีเมลนะคะ เปิดได้ทุกที่แม้ว่ากระเป๋าจะหาย 2. เงินกับบัตรเครดิต แอดเป็นโรคจิตกับค่าเงิน คำนวณความต่างทุกเม็ด ส่วนมากจะแลกจากซุปเปอร์ริชไปตลอด 3. ใบจองโรงแรมและตั๋วขากลับ แผนการเที่ยวต่างๆ เผื่อตม.ถามเราจะได้มีหลักฐานรับรอง และถ้า safe ๆหน่อย ไปคนเดียว มีใบรับรองการทำงานหรือ statement ติดไว้ก็ดี เพราะว่าแอดไปคนเดียวเนี่ยบางครั้งก็โดนตรวจนะคะ ยิ่งเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยหลายประเทศค่อนข้างกลัวว่าเราจะไม่ได้มาท่องเที่ยว 4. Power bank บินนานๆเผื่อแบตหมด 5. หูฟังกับหนังสือแก้เบื่อ 6. ปากกา 7. ลูกอมหมากฝรั่ง 8. ทิชชู่เปียกและแห้ง 9. ผ้าพันคอที่ใหญ่หน่อยจะกลายเป็นผ้าสารพัดประโยชน์ห่มบนเครื่อง คลุมไหล่โพกหัว จบในหนึ่งผืน 4. แผนที่และรูปสถานที่ที่อยากไป ทางที่ดีไปประเทศไหนปริ้นรูปและรายละเอียดเป็นภาษานั้น บางประเทศเขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษทุกครั้งแอดจะปริ้นรูปแล้วจิ้มๆเอา มองตามมือเข้าไป เดินถามไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ กระเป๋าที่ carry on แอดจะมี 1. ชุดบวกชั้นในสำรอง ชุด 2 ชุด เผื่อกรณีอาหารหกเลอะหรือกระเป๋าที่โหลดล่าช้า 2. แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ครีมล้างหน้า ลิปมัน โลชั่น ในกรณีบินนาน ทรานสิตเครื่อง อย่างน้อยขอล้างหน้าล้างปากให้ชื่นใจบ้าง 3. ขนม แครกเกอร์ ช็อกโกแลต เก็บไว้เผื่อหิว ส่วนกระเป๋าใบโตก็มีทั้งบ้านเลยล่ะค่ะ พกเหมือนพกบ้านมาด้วย 1. ก็จะมีพวกเสื้อผ้า เสื้อคลุม เสื้อแขนยาวขายาว อยากแต่งชิคแค่ไหนจัดไปเลยลูกพี่ 2. ชั้นในเอาไปให้พอขี้เกียจซักก็แบบกระดาษในเซเว่นก็ได้ 3. ชุดนอน 4. รองเท้าแตะและผ้าใบ แนะนำว่าทริปไหนต้องเดินเยอะ อย่าเอารองเท้าใหม่ที่ไม่แน่ใจว่าจะกัดหรือเปล่ามา ให้ใส่คู่ที่มั่นใจว่าสบายและไม่กัด 5. ไดร์และเครื่องหนีบ อันนี้แล้วแต่สะดวกค่ะ เพื่อความสวยแอดต้องเผื่อไปด้วย 6. มาม่า อาหารสำเร็จรูป น้ำปลา แม็กกี้ พริกป่น ซอสซอง กาแฟซอง นี่คือของที่แอดต้องพกไปทุกทริป กินอะไรไม่ได้ อย่างน้อยต้องมีไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว แม็กกี้เนี่ยแหละจะเยียวยาทุกสิ่งไม่ให้อดตาย เพราะแอดกินอาหารที่อื่นแป๊บๆก็เลี่ยน ต้องสลับเอาอาหารไทยมาตัดบ้าง เมื่อจัดกระเป๋าพร้อมแล้วก็เตรียมบินสิคะ รออะไร ติดตามเอาใจช่วยแอดกับการเดินทางครั้งนี้ด้วยนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ระหว่างทางจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง รอชมกันได้ในตอนถัดไปค่ะ ขอบคุณที่รับชม คุณอาจไม่รู้ว่า Minute Video ก็คือนิตยสารฟรีออนไลน์ ที่ผลิตวิดีโอเจ๋งๆ สร้างความสุข และเนื้อหาสาระให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้ชมมีความสุขมากขึ้น และหากบริษัทของคุณมีแนวคิดเดียวกัน ที่อยากให้ผู้คนมีความรู้ ความสุข และมีการใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้น คุณอาจต้องการมาเป็น partner กับเรา หรือต้องการมาเป็นสปอนเซอร์ผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ผู้ชม เพราะกว่าจะเป็นวิดีโอหนึ่งตัวให้ท่านผู้ชมได้ชม แอดและทีมหมดค่ากาแฟและไอศครีมเป็นแสนๆ รักแอด สงสารแอด อยากมาร่วมทีม หรือสนับสนุนแอด ส่งข้อความหรือโทรหาแอดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0910212124 โทรมานะคะ แอดอยากคุยด้วย